สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง และในคลิปนี้เรามาตรวจสอบ skill ความรู้ความสามารถของคุณ ในสายตาของผู้คนกับ skill ความรู้ความสามารถของศัตรูในสายตาของผู้คน ใครดีใครเด่นมากกว่ากัน ใครได้รับความชื่นชมชื่นชอบมากกว่ากัน ส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์ ลัคนาราศีที่โดดเด่น เจมีไนน์ราศีมิถุนธาตุลม เทอรัสราศีพฤษภธาตุดิน จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัสธาตุดิน แซเทิร์นคนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ ลิบราราศีตุลธาตุลม สกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำ เอิร์ธธาตุดินพฤษภกันมังกร ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณมีสาม เจ็ด สอง แปด สิบแปด ยี่สิบหก หนึ่ง แล้วก็สิบเก้าเดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณนะคะ ในสายตาของผู้คนและพลังงานของศัตรูในสายตาของผู้คนเป็นอย่างไรศัตรูของคุณจะเป็นใครก็ได้นะคะคุณในสายตาของผู้คนเป็นอย่างไรเก้าเหรียญ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความรู้มีความสามารถ โดดเด่นในเรื่องของการทำมาหากิน โดดเด่นในเรื่องของการดูแลตัวเองเป็นอย่างดี และสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเอง พึ่งพาตัวเอง ไม่ได้พึ่งพาใคร หาเงินเก่ง รวย แต่งตัวดูดี มีเสน่ห์ และคุณเป็นคนน่ารัก อัธยาศัยดี มีผู้คนมากมายชื่นชอบลักษณะนิสัยใจคอของคุณ และเข้าหาคุณ และพลังงานของคุณ น่าที่จะผ่านประสบการณ์มาเยอะ ผ่านเรื่องราว ผ่านเหตุการณ์ความเจ็บปวด ความเสียใจมามากมาย และมีการเริ่มต้นใหม่ และได้รับโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอ ผู้คนมองว่าคุณเป็นคนโชคดี และมักที่จะได้รับสิ่งดีๆ อาจจะเป็นในเรื่องของโชคดีในเรื่องของการเงิน โชคดีในเรื่องของโชคลาภ และความสำเร็จ ไพ่ The Hierophant เป็นพลังงานของครูบาอาจารย์พระสังฆราช หรือว่าคนที่ยึดมั่นถือมั่นในความดีงาม มีคนให้ความเคารพ และเกรงใจคุณ คุณเป็นคนรักความสันโดษ ไม่ค่อยสุงสิง ไม่ค่อยยุ่งกับใคร และเชื่อมั่นศรัทธาในพระพุทธศาสนา เชื่อมั่นในความดี ตัวของคุณเองยึดมั่นถือมั่น ในความดีในความถูกต้อง ชีวิตของคุณจึงมีแต่ความสำเร็จในเรื่องของอาชีพการงาน คุณมีพลังงานของความเป็นคุณแม่ บางคนบางท่าน เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว บางคนบางท่านเป็นสาวโสด เป็นหนุ่มโสด เป็นคนที่จิตใจดีรักครอบครัวมากๆ มักที่จะดูแลใส่ใจคนในครอบครัว และมีความเป็นคุณแม่ หุงหาอาหารทำกับข้าว เอาอกเอาใจ ภรรยาสามี คนรัก และคนในครอบครัว คุณเป็นคนเครียดคิดมากคิดเยอะ แล้วก็มีประสบการณ์เรื่องราวในอดีตที่คอยตอกย้ำให้ตัวของคุณระมัดระวังในการใช้ชีวิต และมีระเบียบแบบแผนในการใช้ชีวิต ผู้คนมากมายเห็นตัวของคุณได้รับโอกาสดีๆและสิ่งดีๆอยู่เสมอ คุณอาจจะเป็นลูกรักของจักรวาล คุณมักที่จะมีโชคลาภและความสำเร็จ และตัวของคุณมีความรู้มีความสามารถในการให้คำแนะนำและคำปรึกษาและการช่วยเหลือผู้อื่น เพื่อนๆสังคมที่ทำงานให้การยอมรับว่าคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับการวางแผนการเงินเป็นอย่างดี จึงมักที่จะเข้าหาคุณและขอคำปรึกษาขอความช่วยเหลือจากคุณ นี่คือพลังงานของคุณในสายตาของผู้คนที่ได้เห็นคุณ ได้เจอคุณ ได้รู้จักกับคุณ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของสายตาของผู้คนที่มองศัตรูของคุณว่าเป็นอย่างไรผู้คนมองศัตรูของคุณเป็นอย่างไร เพื่อความยุติธรรมเราใช้ไพ่สำรับเดียวกัน ผู้คนเขามองศัตรูของคุณเป็นอย่างไร สิบดาบเลยค่ะ เขาบอกว่า ศัตรูของคุณในสายตาของผู้คนณตอนนี้เวลานี้มองว่า ศัตรูของคุณได้รับวิบากกรรมในสิ่งที่เขาทำแล้ว เขาเจ็บปวด เขาทุกข์ทรมาน เขาเสียใจกับกรรมที่เขาทำ และตอนนี้เขากำลังที่จะ เยียวยาความรู้สึกของตัวเองและ move on นะ ไม่ ไม่พบปะผู้คน ไม่สุงสิง ไม่ยุ่งกับใครนะ เหมือนกับพยายามที่จะหลบหน้าผู้คนมากมาย ด้วยการกระทำของเขา ที่เขาอาจจะเคยทำร้ายคุณ หรือว่าเคยสร้างกรรมไว้มากมาย ศัตรูของคุณณตอนนี้เวลานี้ พยายามที่จะ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะให้ผู้คน เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงความคิด นะคะ แล้วก็สายตาของผู้คน ให้มีความเข้าอกเข้าใจ และก็มีความสงสาร เห็นอกเห็นใจในตัวของเขา ในเรื่องของธุรกิจการงาน อาจจะประสบความสำเร็จเมื่อครั้งในอดีต หรือว่าปัจจุบันนี้ ชีวิตของศัตรูของคุณ น่าที่จะเจอปัญหาซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะผลของการกระทำที่เขาได้สร้างไว้ ผู้คนส่วนใหญ่ กลุ่มใหญ่ ที่เคยเข้าหาเขา ที่เคยขอคำปรึกษาจากเขา ที่เคยช่วยเหลือเขา หรือว่าสนับสนุนเขา ได้ห่างหายไปจากชีวิตของเขา จนเกือบหมดแล้ว เขาไม่เหลือใคร ที่จะอยู่เคียงข้างเขาอีกแล้ว ตอนนี้เวลานี้ เขาไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน และไม่สามารถที่จะหนีคำครหา คำนินทาของผู้คนนั้นอีก ตัวของเขาเอง ปฏิเสธไม่ได้ กับการที่เคยทำผิดเมื่อครั้งในอดีต ณ ตอนนี้เวลานี้ไม่ว่าคนส่วนใหญ่จะพูดถึงเขาอย่างไร เขาต้องยอมจำนนและยอมรับผิดต่อเหตุการณ์ต่อเรื่องราว ต่อสถานการณ์ที่เขาเคยทำนั่นเอง เหมือนตอนนี้เวลานี้เขาปฏิเสธไม่ได้ กับการที่เขาเคยทำอะไรไว้ กับการที่เขาเคยทำผิดไว้ นะ เขาต้องยอมรับผิด ณ ตอนนี้เวลานี้ปฏิเสธไม่ได้อีกแล้ว นี่คือ เหตุการณ์สถานการณ์ของศัตรูของคุณที่เขาจะต้องเจอ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชีวิตของคุณ กับชีวิตของศัตรู ชีวิตใคร จะดีกว่ากันและมีความสุขและมีความสำเร็จมากกว่ากัน ฝั่งนี้เป็นของศัตรูฝั่งนี้เป็นของคุณ เรามาอ่านของศัตรูก่อนเพื่อความยุติธรรม ศัตรูของคุณตอนนี้เวลานี้เขาต้องการได้รับโอกาส เขาต้องการความเห็นอกเห็นใจ หรือว่าอาจจะมีคนหยิบยื่นให้ความช่วยเหลือเขา แต่เขากลับมองความช่วยเหลือ นั้น เป็นสิ่งที่เขาควรได้ หรือว่า คนที่เข้ามาช่วยเหลือเขาส่วนใหญ่ จะเป็นคนในครอบครัวของเขา เป็นคนที่ช่วยเหลือเขามาตลอด แต่เขาไม่ได้สำนึกในบุญคุณของคนที่เข้ามาช่วยเหลือเขาเลย หรือว่าให้โอกาสเขาเลย เพราะ เขานั้นในช่วงเวลาที่เขาประสบความสำเร็จ หรือว่ามีเงินมีทองมีทุกสิ่งทุกอย่าง เขาเคยมอบเงิน หรือว่าบางสิ่งบางอย่างให้กับคนเหล่านั้นไป ฉะนั้นเขาจึงมองความช่วยเหลือของคนในครอบครัวของเขา เป็นการที่ คนเหล่านั้นสมควรที่จะให้เขา สมควรที่จะช่วยเหลือเขา มันคือเรื่องยุติธรรม เหมือนกับเขา เขาพูดถึงบุญคุณ บุญคุณที่เขาเคยให้ความช่วยเหลือคนในครอบครัวของเขา และเวลาที่เขาตกระกำลำบากหรือว่ามีปัญหา คนเหล่านั้นก็ควรที่จะช่วยเขาสิประมาณนี้เลย ก็เลยทำให้ศัตรูของคุณเนี่ย ไม่ได้สำนึกผิด ว่า ถ้าหากเขาจะต้องลำบาก ถ้าหากเขาจะต้อง มีปัญหาอะไร คนในครอบครัวของเขาก็ต้อง support เขาแล้วก็ช่วยเหลือเขา แต่สิ่งที่คนในครอบครัวของเขา สัมผัสรับรู้ ว่า ณตอนนี้เวลานี้ศัตรูของคุณ เมื่อได้รับการช่วยเหลือ เมื่อได้รับกำลังใจจากคนในครอบครัว ศัตรูของคุณ กลับไม่สำนึกผิด ในสิ่งที่เขาทำเลย ชีวิตของศัตรูของคุณเหมือนกับว่า จากสิ่งที่เขาเคยได้รับอาจจะเป็นในเรื่องของเงินทอง หรือว่ารายได้ ในสิ่งที่เขาเคย ทำไว้ธุรกิจการงานที่เคยมั่งคั่งประสบความสำเร็จ เขาเคยร่ำรวยเขาเคยมีความสุข แต่ปัจจุบันนี้ เหมือนสิ่งที่เขาเคยทำ กลับต้อง รอโอกาสหรือว่าใช้ระยะเวลา ในการลงทุนลงแรง จึงทำให้ศัตรูของคุณณตอนนี้เวลานี้ รู้สึก เครียดแล้วก็วิตกกังวลใจว่ารายได้ที่เขาเคยได้ เงินที่เขาเคยได้ หรือแม้กระทั่งความสุขที่เขาเคยมี มันจะหายไปจากเขา แต่เขาก็ยังมีความเชื่อมั่นอยู่ ว่า คนที่อยู่เคียงข้างเขา คนที่เขาให้ความช่วยเหลือ คนที่เขาเคยให้เวลาที่เขามีเงิน อาจจะเป็นคนรักของเขา อาจจะเป็นครอบครัวของเขา ที่คอยช่วยเหลือเขา จะคอยอยู่เคียงข้างเขาตลอดไป แต่สิ่งสิ่งนี้ กลับเป็นสิ่งที่เขาคิดผิดเพราะ The Tower เมื่อเขาเจ็บไข้ได้ป่วย เมื่อเขาไม่สบาย และเมื่อเขามีปัญหาบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น อาจจะเป็นในเรื่องของเงินทอง อาจจะเป็นในเรื่องของกำลังใจ หรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นปัญหาบางสิ่งบางอย่าง ที่เขาจะต้องขอความช่วยเหลือ จากคนใกล้ตัวของเขา จากคนรักของเขา เมื่อเขาไม่สามารถ ที่จะ ช่วยเหลือตัวเองได้ ปัญหามันก็เกิดขึ้น เมื่อเขาไปขอความช่วยเหลือจากคนรักของเขา จากคนใกล้ตัวของเขา จากญาติพ่อแม่ของเขา เขากลับ ถูกคนเหล่านั้น พูด บางสิ่งบางอย่าง กับเขาออกมาว่า สิ่งที่เขาเคยช่วยเหลือ มันอาจจะเคยเป็นน้ำใจ มันอาจจะเคยเป็น เงิน ที่ เหมือนกับว่าเขาแบ่งปันให้ แต่สิ่งเหล่านั้น มันก็มาจากน้ำพักน้ำแรงของเขาเช่นกัน หรือว่ามันเป็นสิ่งที่เขาสมควรได้เช่นกัน คำพูดเหล่านี้จึงทำให้ศัตรูของคุณ เหมือนได้รู้แล้วว่า ครอบครัว หรือว่าคนที่อยู่เคียงข้างเขาเนี่ย เวลาที่เขาลำบาก ไม่มีใครที่จะอยู่เคียงข้างเขาไปตลอดชีวิต เขาจึงได้เข้าใจว่าเขาโดดเดี่ยวเดียวดาย และเขาไม่สามารถที่จะขอความช่วยเหลือ ขอความเห็นอกเห็นใจ หรือว่าขอกำลังใจจากคนที่อยู่ใกล้ตัวของเขาได้อีกเลย ความเป็นครอบครัว มันก็อาจจะพังทลายลง มันไม่จีรังยั่งยืน นี่คือวิบากกรรมของศัตรูของคุณที่กำลังจะได้เจอ ไม่มีใครช่วยเหลือเขาได้ ถ้าหากเขายังใช้ชีวิตอย่างประมาท เขาอาจจะเคยมีเงินมาก ประสบความสำเร็จมาก แต่ถ้าเขาใช้ชีวิตอย่างประมาท ไม่วางแผนชีวิตท้ายที่สุดแล้ว เขาก็ไม่เหลือใครอยู่เคียงข้างเขา บุญคุณมันมีการหมดได้ น้ำใจหรือว่าการห่างหาย มันก็มีวันหมดได้เช่นกัน ฉะนั้นศัตรูของคุณเหมือนเข้าใจแล้ว ว่าการที่เขาคิดหวังจะพึ่งพาใครเนี่ย มันไม่มีประโยชน์เลย นี่คือเรื่องราวชีวิตของศัตรูที่เวลาที่เขาลำบาก เวลาที่เขาเจอปัญหาชีวิต เขาคิดว่าเขามีครอบครัว มีคนใกล้ตัวอยู่เคียงข้างเขา และชีวิตของเขาจะไม่ลำบากอะไร แต่เขาคิดผิด เดี๋ยวเรามาดูกัน ชีวิตของคุณเป็นอย่างไร ชีวิตของคุณมุ่งมั่นแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเอง เวลาที่คุณประสบพบเจอปัญหาอะไรเนี่ย คุณเหมือนแก้ไขสถานการณ์ปัญหาให้กับตัวเอง เหมือนคุณให้กำลังใจตัวเองมาตลอด และคุณสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านปัญหาทุกอย่างทุกเรื่องได้ด้วยตัวเอง คุณอดทน คุณต่อสู้ คุณฝ่าฟันทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ทำให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้นน่ะ ด้วยความขยัน ด้วยจิตใจที่เข้มแข็ง คุณไม่ได้สนใจที่จะไปขอความช่วยเหลือจากใคร ตัวของคุณเหมือนกับ ไม่เคยขอคำแนะนำจากใคร ไม่ได้เคยได้รับคำแนะนำจากใคร ชีวิตของคุณเหมือนกับเดินหน้าพัฒนาตัวเองมาตลอด หรือว่าเรียนรู้ถึงความเจ็บปวดมาตลอด และวางแผนอนาคตชีวิตให้กับตัวเองมาตลอด คุณรู้จักรักตัวเอง คุณรู้จักทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตัวเอง ชีวิตของคุณล้มลุกคลุกคลานมาตลอด ชีวิตของคุณไม่เคยได้รับการช่วยเหลือ หรือว่าได้รับกำลังใจจากผู้คน คุณอยู่กับตัวเอง คุณอยู่ด้วยตัวเองอย่างมีความสุข คุณจึงประสบความสำเร็จด้วยความรู้ความสามารถของตัวเอง ตัวของคุณเลือกที่จะใส่ใจคนในครอบครัวของคุณมากๆ เลือกที่จะแบ่งปัน เลือกที่จะเห็นอกเห็นใจคนในครอบครัว คุณมองว่าคนใกล้ตัวของคุณควรค่าที่จะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างจากคุณ แต่คนอื่นเป็นคนไกลตัว ซึ่งคุณมองว่าผู้คนเหล่านั้นเป็นคนที่เหมือนกับว่าสนับสนุนคุณในบางอย่างบางเรื่อง ฉะนั้นตัวของคุณจึงสามารถที่จะเข้าใจแล้วก็เรียนรู้ว่าคนในครอบครัวของคุณและผู้คนที่อยู่รายล้อมคุณเนี่ย คุณจะเลือกปฏิบัติกับผู้คนเหล่านั้นอย่างไร คุณจึงวางแผนชีวิตได้เป็นอย่างดี และใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง คุณเชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของคุณเอง คุณเลือกที่จะไม่สนใจพลังงานบุคคลรอบข้าง หรือว่าคนที่ไม่สนับสนุนคุณ ตัวของคุณเองเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับเจอปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมา และสามารถที่จะแบกรับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้ เมื่อครั้งในอดีต บุคคลมากมายที่ไม่ชอบคุณหรือว่าไม่ชื่นชอบในตัวของคุณปัจจุบันนี้ พวกเขากลับเห็นว่าชีวิตของคุณนั้นมีความสุขและมีความสำเร็จ แม้คุณจะเจอเรื่องราวสถานการณ์ที่เจ็บปวดก็ตาม พวกเขามองว่าคุณสามารถที่จะแบกรับมันได้ และสามารถเผชิญกับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้ ฉะนั้นชีวิตของคุณไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรมามากมาย ผู้คนจะรู้สึกไม่ดีกับคุณอย่างไร หรือว่าเหตุการณ์สถานการณ์ที่ทำให้ตัวของคุณสามารถที่จะยืนหยัดอยู่ได้ด้วยความรู้ความสามารถของคุณเอง ด้วยความที่ตัวของคุณเองวางแผนชีวิตดี ทุกสิ่งทุกอย่างทำให้ตัวของคุณนั้น มีกำแพง แล้วก็มีความเข้มแข็งมากๆในการใช้ชีวิต ชีวิตของคุณแม้จะเจอสถานการณ์เหตุการณ์ความเครียดต่างๆ แต่คุณก็สามารถอดทน แล้วก็รอคอยสิ่งที่ดีที่สุดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณเป็นคนที่มีโอกาสแล้วก็มีทางเลือกมีตัวเลือก ผู้คนจึงมองว่าตัวของคุณนั้นเป็นคนที่มีอนาคตที่ดี แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ แล้วก็เข้มแข็งได้ นี่คือชีวิตของคุณ ซึ่งมี skill ในการที่ใช้ชีวิตอย่างเข้มแข็งมากกว่าศัตรูของคุณ ตัวของคุณจึงไม่หวังพึ่งพาใคร และไม่ต้องการพลังงานของผู้คนที่จะเข้ามาสนับสนุนหรือว่าช่วยเหลือคุณส่วนใหญ่ คุณเป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่น คุณเป็นคนที่มอบสิ่งดีๆให้กับคนอื่นนะคะ นี่คือ skill ของคุณซึ่งแตกต่างจากศัตรูของคุณมาก และใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ